อุ้ยยังอ้วนอยู่เลยนี่เป็นเหลน ในกลาง ปูจาฝีไม้ลายมือถวายแด่พ่อปู่ เดี๋ยวทำพิธี บวงสรวงเรียบร้อยก็จะต่อเนื่องไปด้วยกิจกรรมอันนี้ ดีใจพี่น้องไผ่ๆที่มีภารกิจ และก็มีเรื่องเครียดในชีวิตวันนี้ครับเอาความเครียดทิ้งไว้เอาความสดใสเข้ามาใส่ชีวิตจิตใจ บ่ต้องไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมาบ่ต้องไปคิดถึงอนาคตดูขั้นตอนของการโปรยดอกไม้ของหอม พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทั้งหลายครับ ต้องการจากมอบรางวัลที่ฝ่ายนว พี่น้องเราสังเกตพอนะครับ ณวันนี้เวลานี้ขณะนี้ ถ้าเป็นบรรยากาศทั่วไปก็น่าจะ แดดจัดแดดฮ้อน แต่ในโอกาสว่าในพระอินทร์กลายเป็นความชุ่มเย็นนะครับ ครับว่าสามชีวิตพี่น้องอายุรวมกันก็น่าจะ ประมาณสามสิบปลายน้อยๆกำลังโชว์ลีลาลวดลายการฟ้อน แสดงความอ่อนน้อมคารวะบูชาพ่อปู่ ผู้รักษาสถานที่แห่งนี้ ปรบมือดังๆหน่อยครับพี่น้องครับโอ้ เป็นความสง่างามที่ บรรยายก็ถูกน่าฮักเหลือเกินนั่นนี่ก็เป็นความสามารถของลูกหลานพี่น้องบ้านเฮา ก็คงจะตัดภาคไปหลายก็หันหน้ามาตั้ง ศาลาประกอบพิธีประนมมือขึ้นมากันนะครับ ในขณะนี้พระหลวงสุนทรยนตาก็กำลังเป็นเจ้าเอาเป็นประธาน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่รักษายังสถานที่แห่งนี้ ได้ มาร่วม กับพิธีการและศักดิ์สิทธิ์ในผู้รับทราบถึงความตั้งใจของพี่น้อง ประชาชนคนตำบลท่าสุดหลายๆหมู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตัง ภิวาเทมิธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิยังพันเตวิสุงวิสุงรักขันนัทายะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังกดังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติอันตุสาภโรโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตกายุโกภวะ ตนะสีเรสเนจังปตาโตคโรคปยา
หิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุภนโต
แม่บัวเลงบุญมานะครับแล้วก็ นางลักปาระโปนะครับ นางสุขไพราชกับนางจันศรีมหายศกับนางสงวนศรีกันไทยนะครับ นางจันเพนจันทะเตียมนางคำน้อยสายคำนะครับ นางรสสุคนวงบุญมาแม่ศรี บุญวังนะครับทั้งหมดสามสิบท่านนะครับที่มีรายชื่อรายนามเชิญนะครับเนิ่นครับเพิ่มมีรายชื่อให้นะครับ
จะแปลงตรงไหนจะแปลงต่อศาลาหลังเนี้ย พ่อจะใดพ่อ ปัจจุบันเฮาหู้ ฟังเล็กก็ธรรมดาธรรมดา ท่านนายกดรสันจะไปฟังพิกเนอร์กินเข้าด้วยกันก่อนนะครับ เออ เขาจะมีคณะกรรมการ ตรวจเช็คคะ
สี่ที่ห้านะครับ อ่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณป่าเลิศนะครับให้ สำหรับ รางวัลที่สี่ถึง หมู่เอ่อตั้งแต่หมู่ที่สี่ถึงสิบเอ็ดนะครับก็คือว่ามีสิบเอ็ดหมู่เนาะสามหมู่ที่ได้รางวัลก็โอเคแล้วไปนะครับหมู่ที่มาได้รางวัลนะครับสามเออแปดหมู่นะครับอ่าป่าเลิศคืออ่าหมู่บ้านละสามร้อยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีหน่อยครับ ป่าเลิศอยู่ไหนครับยกมือหน่อยอ่านี่ครับอ่าจะได้หันหน้าหันตานะครับนี่สามรอบอันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟอยู่นะครับเดี๋ยวก็ตัวมาอยู่เนาะแต่ละหมู่ที่มาได้ชนะเลิศ สามนะครับหมู่สี่ หมู่ห้า หมู่หกครับหมู่เจ็ด หมู่ที่แปดครับเก้า สิบสิบเอ็ดนะครับโอเคตอนนี้ทุก ขอดูนี่นะครับผู้ช่วยมองอ่าหมู่สองครับ อ่าหมู่สามครับ หมู่สี่ หมู่ห้า หมู่ห้าครับนี่หมู่หกครับ อ๋อสติบดีเนาะหมู่เจ็ดครับ หมู่แปดครับนี่อ่าไอ้หน่วยนี่สู้ได้อยู่หรอ หมู่เก้าสอง หนึ่งไปครับเอาละครับดนตรี
เอาของเชียร์ ให้ระวังโควิดนะครับเนี่ย ลาบเยี่ยมนะครับ ไปเพิ่มซอยยังวันนะครับน้อง ซอย ลาบ น้องๆนะครับ สุดแล้วแต่ลีลาครับแต่ละทีมจะแสดงนะครับ ดูว่าลีลาทีมไหนจะเร้าใจมากที่สุดนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการสามท่านนะครับกำลัง กรรมการกำลังสังเกตการณ์ในการ ลาบนะครับ ลีลาท่าทางแต่ละทีมนะครับ
กรรมการจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ
กรรมการผู้ตัดสินนะครับท่านที่หนึ่งท่านปลัด ภัทรเดช
จากอุตรดิตถ์ไป
นภพรพิเชียรนะครับปลัดอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ
อุตรดิตถ์ไป
กรรมการท่านที่สองครับคุณครูจักริน
อะไร
เลนจาทีครับคุณครูกำนันการเมืองอำเภอวิทยานะครับ
รางวัลที่สี่ห้ามาแล้วครับเลโต้ครับ
ครับกรรมการท่านที่สามก็คุณอำนวยแสงแก้วผู้จัดการบริษัท
จากกำแพงละพดไปเมืองตากไปตักคนเขาเกี่ยว
สมบัติทัวร์จังหวัดเชียงรายนะครับกรรมการสามท่านกำลังให้คะแนนอยู่นะครับ
จากเมืองตากพดไปแม่ฮ่องสอน
รางวัลที่สี่ที่ห้ามาแล้วครับเลโต้รางวัล
จากเมืองตากละพดไปแม่ฮ่องสอนไปกินแกง
ท่านดรสันศรียา ให้รางวัลที่สี่ห้าร้อย
ครับโอ้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับรางวัลเพิ่มไปแล้วนะครับ
เขาจนหัวตก
ครับขอบคุณนะครับ
จากชัยนาทพไป
ขอบคุณผู้สนับสนุนรางวัลนะครับเพิ่มเติมนะครับ
แล้ว มัง
ท่านผู้ร่วมวงเพื่อนปลัดกองธุรการ นะครับ แล้วก็ท่าน ท่านนายกดรสันศรียานะครับนายกเทศมนตรีตำบลเมืองเหนือนะครับ แล้วก็ท่าน
พิษณุโลกไปกินซีฟู้ดไทยไปพักอยู่ที่ไทย
รองนายกนะเขตเหนือนะครับท่าน ท่านผู้หลวงบึ้งนะครับรองนายกเพียงเหนือนะครับ
มันอบหมก จากอุทัยไปสระบุรีพระพุทธบาทเอินนี้คนไปกันสดสดจากสระบุรีไปนครสวรรค์จากนครบุรีไปนครสวรรค์ไปกินหมูหัน
มีเวลาสี่สิบนาทีนะครับ
และไก่อบ นครสวรรค์พบไปลพบุรีไปพอกินแม่สีเปิ้นเล่นก็ตลก
คณะ
จากลพบุรีไป
กรรมการอยู่
อยุธยา
ข้างในนะครับคณะกรรมการอยู่
ขี่เรือปิกมาคนตาบอดจากอยุธยาละพบไปกรุงเทพจากอยุธยาพบไปกรุงเทพไปกินตำกรุงเทพยอดเหรียญทอง
คนหลวงแต่ละหมู่บ้านให้กำลังใจหมู่บ้านด้วย
ยังมีเวลานะครับเวลาจะมาสิ้นสุดการแข่งขันนะครับ
ไอ้ตัวผ่านไปสิบนาทีแล้วครับ
ครับผ่านไปสิบนาทีครับแสดงได้เรื่อยๆนะครับกองเชียร์นะครับแล้วก็ทีมหลักนะครับ ใช้เวลาการแข่งขันสี่สิบนาทีนะครับ
ฝ่ายปกครองนะครับช่วยถ่ายวิดีโอนะครับส่งเข้า ส่งเข้าฝ่ายปกครองรูปถ่ายวิดีโอ
ครับมีกติกาเพิ่มครับทีมไหนเอวดีมีรางวัลให้อีก มีคะแนนให้ครับทีม เอ แอล ดี การแต่งกายผู้เข้าการแข่งขันนะครับต้องสวมหมวก สวมเสื้อกันเปื้อนนะครับให้ถูกสุข อนามัยนะครับ แล้วก็ท่าทีลีลาในการลาบนะครับกองเชียร์นะครับ กองเชียร์ไหนลำสวยเต้นดี
ยังมีเวลานะครับ ได้นะครับหมู่บ้านที่ไม่ได้รางวัล คือหมู่ห้านะครับไม่เป็นไรอย่าไปน้อยใจนะครับ
ในบริเวณการแข่งขันนะครับ ห้าม หน้าพักกองพิเชียรนะครับทางอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ท่านคุณครูจักรินทร์เนนจานีคุณครูชำนาญการโรงเรียนห้วยภูพิทยานะครับคุณอำนวยแสงแก้ว
ตอนนี้ประมาณจะเข้าสู่สิบกว่านาที ยังมีเวลาครับยังมีเวลา
กรรมการจับเวลานะครับอยู่ตรงไหนครับ เหลือกี่นาที หมู่ที่แปดหมู่ที่แปดเริ่มกลแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าใกล้
เริ่มหมู่แปดเริ่มกลแล้วกลละ
หมู่เก้าเสร็จแล้วครับหมู่เก้า หมู่เก้าเสร็จแล้วไม่ใช่หมู่เก้า ลองเช็คความ เอากรรมการเช็คดูครับหมู่เก้าครับ
นะครับ หมู่สิบครับพ่อแก้วกำลังเทน้ำ น้ำยาน้ำยารอรื่น เหลือเวลาอีกสิบเจ็ดนาทีนะครับ ยังมีเวลาอีกสิบห้านาทีนะครับ
อ่าแดนเซอร์แต่ละเบครับ
เหลือเวลาสิบห้านาทีครับ ตอนนี้แต่ละทีมนะครับมันจงตั้งใจกลขนาดนัก
มีเวลาถ้าทำยี่สิบคะแนนได้นะครับ
เออ สูตรไข่สูตรมันนะครับ ทีมหมู่หกนะครับ ไอเสียงมันก็ต้องก้นเหนียวนะ อ่าหมู่หกสับปากแน่นๆนะ สายคนนัก เป็นคนน้องแนวนี้
โอ้
มาไปบ้านอยากเป็น
มาไฟฟ้าเหลือเวลาอีกสิบนาที
ไป
สิบนาทีสุดท้ายแล้ว
ท้ายจริงๆ
เอาเร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อยเหลือเวลาสิบนาทีสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ แดนเซอร์ยังอยู่นะครับแดนเซอร์
สิบนาทีสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับทีมไหนเป็นทีมชนะนะครับในการประกวดลาบลำตำบลท่าสุด ทีมที่แข่งขันสามารถจิ้มได้นะครับ ช่วยกันที่ชมนะครับ มันขมก็โมขม เอาจากขมนั่นไป
ก่อนจะให้กรรมการชิม เชียร์ทุกหมู่นะครับเราสองคนเชียร์ทุกหมู่
เชียร์ล่ะนะครับ มันแตกต่างกับเชียร์ลำวง ที่จะดอกอะไร เอายกหน่อย เอาหมูเก้าไปไหนหมดมาเต้นเลยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เอามีที่ปรึกษาทีมมันหนึ่งพันนะครับพวกแก้วลาบผมเป็นที่ปรึกษาทีม แล้วถ้าไปพอหมูหนึ่งหมูสองไม่ก็ถึงนะครับสายไม้สั้น อันนี้ผมจะขออนุญาตติดตามกรรมการผู้จิ้มลาบนะครับ
จะเอาใส่ข้าวที่ก็จะให้พอ วันนี้
ครับ หมูซีวันนี้จะเอาอย่างเด็ดๆมาเลย จิ้มลาบนี่นะครับ
นอน แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ
นี่ก็สุดยอดตำราลาบครับ
หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่งที่ไหนกรรมการชิมพร้อมแล้วเนาะ
แม่ แม่นิสา
หมู่สองครับอ่า พร้อมแล้วหมู่สองอ่ะ อ่าใช่ โอ้โหใช่ เอาหมู่สามครับที่ไหนกรรมการชิมครับอยู่แล้วอ่าโอเคพร้อมนะครับ หมู่สี่หมู่สี่ อ่าอยู่ไหนเอ่ยที่ไหนกรรมการชิมโอเคหมู่ห้าครับหมู่ห้าพร้อม หมู่หกนะครับโอ้ใส่เรียบร้อย หมู่เจ็ดนะครับพร้อมนะครับ
เวลายังเหลือนะครับ
หมู่สิบนะครับ
ถ้าเซ็ตแล้ว
อ่าหมู่สิบพร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
หมู่สิบเอ็ดครับเสร็จหรือยังครับที่จะให้กรรมการชิมโอเค
เดี๋ยวมือนะครับ
เสร็จทุกหมู่แล้วครับไอ้ตุ้งครับ
เสร็จครบทุกหมู่ครับกรรมการเริ่มให้คะแนนนะครับ
ครับสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับ อ่า
เริ่มฮือคะแนนเอาบอกแฟนน้องให้กรรมการจิ้มกันเด้อ ติดลมอ่ะดักดักดัก
ไปไปยกยกแก้วอยู่ ไปอยู่ไปอยู่หลังเส้นนะครับ
เอาน้ำเอาน้ำให้เดนซี่คนละเจคนละจอบนะครับเนี่ย
อ่า
ตรีตำบลท่าซุดหนึ่งพันบาทครบถ้วยรางวัลนะครับแล้วก็รางวัลชมเชยนะครับ ทุกทีมที่ไม่
แข่งลาบวันนี้ก็ มีทีมงานด้วยนะครับทีมงานสามคน แล้วก็วันนี้ลาบ หมู่หนึ่งสุดยอดครับวันนี้ยังไม่ได้กินแต่กรรมการ ไปที่ทำนะครับ ลาบจะมี มีพริกโอ้มีเครื่องเทศมีหลายๆอย่างนะครับ
อ่ารถกรรมการเนอะ
หมู่สองนะครับที่หมู่หนึ่งพรีเซนต์ได้ครับ คุณคำบุญริยะหัวหน้าทีมนะครับแขกประจำตำบลท่าซุดนะครับหัวทีมหมู่หนึ่ง
อันนี้หมู่แม่ตุ๊ หมู่สี่หมู่ห้าเนี่ยเปิดมีพิเศษแบบนี้กรรมการได้กินเอา ขาวๆนะน้ำขาว
หมู่สี่หมู่ห้าตะกี้หมู่เจ็ดครับยกมืออ่าคือสัญญาณนะครับผมมากล้าเข้าไปเดี๋ยวคนเดียวเฮือสินบนกรรมการ <laughs> มากล้าเข้าไปหาเดือ
อ่า
หมู่สองครับ
อ่าจิมอยู่ครับ <laughs> จิมหมู่หนึ่งอยู่
อ๋อจิมอยู่ ครับ
อ่า ถ้ามาเลยหมู่หนึ่งนะครับ
ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านผู้นำชุมชนครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่าน ท่านนายกเวียงเหนือนะครับท่านรองนะครับท่านรองสุทัศน์ใจศรีนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลเวียงเหนือนะครับท่าน ท่านดรสังศรียานะครับนายกเทศมนตรีตำบลเวียงเหนือนะครับ